งวดมันหนึ่งหันงวดมัน
ครับ
เขียนไปอ่านตัวอย่างนี้
นี่งวดมันหนึ่งหัน
กวดบ่ได้อ่านเนี่ย
มันเป็น58เห็นบ่
โอ้สูตรนั่นบ่พ่อ
โอ้สูตรเป็น 58
สูตรมันสูตรเรียก3ตัวมันดิ
เป็น 58ที่พ่อ
นี่มันเป็น1นี่มันเป็น196นี่เห็นบ่
ครับผม
เขาเฮ็ดแล้วนี่
196
บาดนี้มันเป็น530 503นี่เห็นบ่นี่
ครับผม
เรียกล่างมันเป็น92นี่
อื
29
ม
มีเท่านั้นเรียกเขาไปหลายตัวดิ
มองเห็นแล้วบ่พ่อ
นี่แม่เฮ็ดไปก็บอกจำนึงว่าลืมสูตรมัน
นั่น เอาบัดนี้คุณพ่อตั้งสูตรใหม่ลูกบัดตั้งใหม่ลูกบัด
สูตรแม่ก็เขียนให้ไปเลย3ตัวเลยละบัดนี้
เออเอาบัดนี้คุณพ่อจะเมื่อกี้คุณพ่อคนเห็นสูตรแล้ว
530 นี่แหละ
เพชรพารวยหวัดดีปีใหม่สู่ผู้สู่คน
พี่น้องที่ครับผม
530 นี่ล่าง 92ก็
นะครับเด้อ
บัดนี้ คลิปที่แล้วหันคุณพ่อก็ให้มาตรงๆ
พี่น้องเฮาจะไปใส่มาใส่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะพี่น้อง
แต่ว่าคลิปนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คลิปต่อไปนี่คุณพ่อคนเห็นสูตรเตอร์
เห็นถือตัว
เอ้าสูตรแน่ๆที่พ่อ
เอาแน่ๆดิบัดนี้
สูตรที่แม่นๆ
แน่ส่ำใดเนาะบาดนี้เนาะ
เอาแน่จะถือคนแล้วบัด
แน่จนถือ
ใส่เอามา
เอาแน่ๆเด้อ
แน่จะถือได้พี่น้อง
ปากกา
เอาแน่ๆเด้อพ่อเด้ออย่า
ที่ครับผม
เอาแน่ๆเลยบัดนี้
ให้
เอาเบิ่งกันพี่น้องที่ครับผมเบิ่งกัน
อันอย่าให้จกเขาในเหล้าเด้อพ่อเด้อ
ยกกระจกตัว ห้า
เอาพ่อตั้งสูตรกันนะพี่น้องที่ครับผม
เอา บน ล่าง
530
ล่างน้องแต้มเนาะตัวหนึ่ง
เอาคุณพ่อจับคู่ให้เล่นบ่นี่
จับคู่เลยตัวนี้เอา
จับเอาดิบัดนี้
นานพี่น้องที่ครับผมเลข3ตัว
สูตรคืออยู่ไกลเด้อเนาะบัดเนาะ บน
โอ้ยงาม
530โอ้ย
ตัวนี้กลับน้ำเด้อ
ถือขิ้งคักแต่เนาะ
นานก็ถือขี้ของคนเดียวบาทพี่น้อง
มันเป็น 3553ก็ได้
เออ ตัดเล่นเนาะ
ถือบ่ถือก็อย่าแต่ว่ามัก
เอาเขียนบัญชีลงเนี่ยพ่อ
นี่ เฮ็ดมาเบิดชั่วโมงมาดิเฮ็ดมาหลายสูตรที่เขาจำเฮ็ดมาเฮ็ดมา นี่สูตรนี่มันออก
โอ้เพิ
พ่อให้บน่
งจะมาค้นพบมันบ่
หางเดียว
นี่ลายให้ไปก็จำ
พอ
เอาเขียนวันที่
ครับ
นี่ก็จำแล้ว
อย่าขี้ห้ำระยานะ
มันออกเลขล่างเฮ็ดมาแล้ว
ทำสัญญา
บานี้มันออกเลขล่างมันออก14บ่จำ
บ่เฮ็ดหยังห้ำตะยา
เฮามาเฮ็ดปั๊บ มันมาออกจังซี่
เอานี่ คุณพ่อค้นพบสูตร
บานี้เลขล่างเฮามาเฮ็ดแล้วมันมาได้จังซี่
ครับผม ค้นพบสูตรเลยเด้อพี่น้องที่
อันนี้สูตรใหม่บ่คือสูตรเก่าคือสูตรโบราณพ่อ
สูตรเก่าแล้วแต่ว่ามันเฮ็ดคนละอย่าง
บ่แม่นสูตรโบราณนั่นบ่
สุบรันนะ
สูตรเก้าตัวต้นก็เก้าตัวกันแต่มันเป็นตัวมัน ตัวหลักสิบนี่มันจะมาเป็นจังซี่ล้วนนี่วะนี่มันเป็นตัวจังซี่ล้วนสินะ นี่มันออก196มันให้ได้ลิ้นมันเป็นหาลิ้น30ตัวนี้แหละ
อืม
เขาซื้อเท่านั้นหลาย
โอ้อันนี้พ่อจับเอาอยู่ในนี่บ่
ในนี่แม่เขาเฮ็ดแบบนี้
โอ้อันนี้พ่อเฮ็ด
เฮ็ดอะไรลิ้น
ไม่สดๆร้อนๆเอ้า
เรียกล่างลิ้น
บ่เห็นบ่เห็น
เรียกล่างให้
นี่บ่ให้ FC เบิ่งก่อนนี่มันออก
บ่เห็นบ่เห็น FC บ่เห็น
96เนี่ย
อันนี้งวดที่แล้วแม่นบ่
งวดฟ้ากันไป
เออนี่ 96
9กับ6มันออกเสียง
มันออก
เออ
1มันอยู่พี่
14 งวดฟ้ากันไปออกขึ้นจำ
เออ วันนี้มันนี่3003 นี่
โอ
งวดไปมันออก้ยังจำ
ครับ
โอ้พ่อเพิ่นเสียงแบบนี้เสียงคือ96นี่เนาะ
มันออก
เออ
ยังของจำ6ยังกว่า36 บ่63ตัวนี้มัน
30
นั่นตัว663ติโอ้คือ6 6 คือ39
โอ้
งวดไหน
งวดฟ้ากันไปอีก
เอาพ่อเอาพ่อหาคือส้นพ่อสิบ่เด่นหาบ่หาคือส้น
บ่แม่นหันส้นตัวนั้นมันเป็นหลักร้อยแล้วดิ
โอ้เป็นหลักร้อยที่
นี่ว่ามันออกกัน
หาเป็นหลักร้อย
93เนี่ยเขาเฮ็ดแล้ว
93
นี่93เห็นบ่
เออ
เอองวด93โอ้มัน
นี่
โอ้มันสิออกเสียงๆสี่เนาะ
งวด 93นี่ 93งวด93นี่
โอ
แล้วเขามาเฮ็ด้
ครับผม
โอ้งวด93ก็ออกเสียงเสียง
อยู่ในนี่มีงวดนี้บ่พอ
ตอนนี้ดิก็เป็น 69 6996นี่ดิ
นี่เด้นี่เด้นี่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  นี่นี่งวดที่พ่อเพิ่นเขียนให้
นี่งวดนี่
งวดนี้
เออที่พ่อเพิ่นจับคู่ให้แล้วนี่
งวดนี้
เด่นที่4ในกลาง
บ่
บ่แล้ว
บ่แม่นเด้บ่แม่น
ตัวซีมันเป็นหลักสิบไปซื้อ
โอ้4หลัก10
หามันเป็นมันจะเป็น4 7เฮาแม่มันเป็น40ก็ได้04ก็ได้เล่นสองตัวเท่านี้เลย มันเป็น 03กับ04เท่านี้นี่แต่ว่าหลักร้อยตัวนี้เนี่ยนี่หลักร้อยตัวหาดิ
03 03 04 ครับอันนั้นเป็น
แต่ว่าหามัน
มันจะเป็น530นี่เลย
แต่ว่าหามันส้นพอคือให้หาหลักร้อยพุ่น
มันเป็นสั่นตะเกาดิ
หาหาส้น
เออ
โอ้ตะเกามันเป็นซั่นบ่พ่อ
มันนึง ส้นหนึ่งเด้
เดี๋ยวมันหนึ่งมันต้นหนึ่งนี่
เออนี่เด้นี่เด้ส้นหนึ่งโอ้โอ้หนึ่งส้นมาเป็นหลักร้อย
อันฟ้ากันไปตะกี้ส้น ตะกี้ฟ้ากันไปส้นศูนย์ดิ
เออ
ครับผม
มันเป็น093แบบนี้
อืม
มันเป็นส้นศูนย์นี่ตะกี้
โอ้อันงวดที่แล้วหนึ่งส้น อยู่มุมเดียวกันตัวนี้
อยู่มุมเดียวกัน
เออ
96ที่หนึ่งอยู่นี่อืม
นั่นล่ะ มันเป็นศูนย์มันเป็นศูนย์ เงิน
หาเป็นหลักร้อย
เอา พี่น้อง FC ครับผมงวดนี้
พ่อเพิ่นจับคู่ให้แล้ว
นี่ละหาแม่น
คุณพ่อมันจับคู่ให้แล้วพี่น้อง FC ครับผม
มาหารุ่นก็สิ
เอา40 ลงน้ำแน่น่ะ
หาสูตรที่ไม่ไทย
ฮะ
เอา 40ลงน้ำ
วันนี้
เอาคุณพ่อเขียน40ลงนั่นเลยพ่อ
เอา 40นี่เป็นล่างหรือบนพ่อนี่
บ่ มีเท่านั้นตัวเนี่ยตัว40นั่นเอา
เป็นตัวร่อง
ซื้อเอาซื้อเอา
เป็นตัวร่องบ่ครับ
เป็นตัวร่องซะ
เป็นตัวรอง0440มันไม่เรียกยางละสองตัวเนาะจำ
เอออืม
นี่คือเน้นที่สุดแล้วบนพ่อบน530เนาะ
ตัวนี้ตัวนี้
ล่าง 92กับ29เท่านี้พี่น้องพี่ครับผมนี่
เป็นยากตัวอื่น
คือ สูตรนี้คือสูตรที่เข้าตลอด
บังเอิญว่ามันจะว่าหยังก่อนมันว่า27ติ มันว่า27ติมัน
เออมันสูตรของเพิ่นน่ะ
มันคนละสูตรพ่อ
สูตรยังก็สร้างของมันมีดอกต้นเจ็ดนี่มันมีตัว27
พี่น้องก็ได้เบิ่งสูตรมาแล้ว
มีสองหาอยู่ตัว
คุณพ่อพิชัย
มีสองหาอยู่ตัว
สูตรนี้ ให้3ตัวบนเคยแตกมาแล้วพี่น้องพี่กับผม
มันอยู่น้ำกันไม่ดีไม่ไหนมันจะมีว่า5885ก็อยู่นี่ต้นให้กัน
พ่อก็สั่นไปไว้ไกลเอาไม่ FC พี่น้องเฮาเบิ่งนำแนอันหลักร้อยนี่สนใจแต่หลักร้อยนี่ล่ะมัน
หลักร้อยห้า
หลักร้อยมันหายาก นี่น่ะงวดที่แล้วงวดที่แล้วหนึ่งส้นบ่พ่อหนึ่งส้นก็มาหลักร้อย
ห้า บ้านนี้หาส้น
บาดนี้หาส้นหาก็สิเป็นหลักร้อย
ครับผม หาส้นกับหาหลักร้อย
530
30
นั่น
พ่อเลยจับ530
530
530
นะครับผม
นี่ล่ะอันพ่ออันมองหาแนวหาหลักร้อยนี่
เรือหลักร้อย
ครับผม
แม่นบ่
เอาพี่น้องพี่ครับผม
มันลืมไงเฮ็ดแล้วเขาบอกแต้มมันถามแต้มมันพ่อเฮ็ดก็มันนั่นนะ
5 เป็นหลักร้อยนะพี่น้องพี่ครับผม คุณพ่อจับให้หาคือหลักร้อย
เฮ็ดมาหลายสูตรอยู่แต้มเฮ็ดมาแล้วเขาบ่ได้แต้ม
ครับ
ของเฮาเอาซั่น
ครับผม
โอ้ยเฮาบ่ได้เอาสูตรมาใส่ออกกันจังซี่นะ
อืม
530งามนี่เลย
ครับ
แม่นอยู่แม่นนี่ 530นี่งาม
เลขที่งามที่สุด 530นี่
หนังสือห้องมัน
อ่ะ งามทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องที่ครับผม
ก็มีอยู่เลย ตัว30
อ่ะงวดวันที่17เดือนมกราคม 2516 สูตรนี้เคยแตกมาแล้ว3ตัวตรงๆงวดนี้
มันมีอยู่ สามงวดสามงวดบ่พลาด
โอ้
โอ้เคยเข้า3งวดแล้วพ่อสูตรนี้
แต่เฮ็ดมาสามงวดเลย
โอ้แต่เห็นมา3งวด้แล้ว
โอ เออสามงวดแล้วงวด
เอาเข้ามาแล้ว 3งวด
นึงก็เข้าแล้ว
เอ้าพ่อให้ถามแหน่50นี่มาได้บ่เพราะว่าหารเป็นหลักร้อยมาได้บ่นี่
มันใครมากัน
บ่ได้แม่นบ่
เป็นได้
บ่ได้
ตัวนี้
ฮะ
เป็นได้ตัวนี้
ตัว53ก็บ่ได้แม่นบ่
ได้
โอ้
เป็นได้53
เป็นได้
เป็นได้
แต่ว่า
หาสาม
53แต่ 50นี่บ่ได้
05 50
แต่ว่าตัวเนี่ยมันคือ530
ตัวแน่นๆคือ 530
แต่03กับ 20นี่กลับเอา
ครับผม03309เนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าล่างนี่ฟันธงนี่เม็ดเดียวหางเดียว
ครับผม
เท่านั้น
9229ก็ซ้ำเม็ดเดียวตัว
ทำเม็ดเดียว
ครับ
ผู้ใดบ่อยากกลับก็แล้วแต่
ได้
<laughs> เอาครับพี่น้องพี่ครับผมแคปหน้าจอไว้สูตรนี้เคยแตกมาแล้ว3ตัวตรง3งวดซ้อน นะครับเคยแตกมาแล้ว
เข้ามาแล้ว 3งวด
เคยเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วสาม
บัดนี้งวดนี้พอพี่ชัยให้มา530 3 ตัว
งวดนี้นะ
เท่านั้นตัดเลน6ประตูได้ซอยเลน6ประตูได้พี่น้องพี่ครับผม
กัน
ส่วนล่างพอพี่ชัย
บ่ซอยบ่ได้เด้
ฮะ
พ่อเพิ่นว่า50มาบ่ได้
โอ้ซอยบ่ได้
มา
เออ
กลับคือ 530 503
เออได้แค่ได้ เออ
ครับผมกลับได้เอากลับได้พี่น้อง
กลับได้
โอ้ได้บ่
กลับได้0330
กลับได้
ก็330แม่นอยู่
แต่ว่าตัวเนียนๆมันตัว30ตัว 03ตัวร้องมันสินะตามเขาเฮ็ดว่า
โอ ถ้าติด 53 35 นี่บ่ต้องซื้อเนาะพ่อเนาะ
ตามเขาเฮ็ด มันเฮ็ดหลายอันอยู่ดีไปเห็น
โอ้ 53 35ได้พี่น้องที่ครับผมแต่ว่า5005บ่ได้
บ้านนี่เฮ็ดสูตรเก้าตัวบ้านนี่มันเป็นจังซี่นี่เห็นว่าเก้าตัว
ครับ บัดนี้มีฮอด9 ตัวพี่น้อง
มันออกหกมันออก
พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อบน
96 มันบ่ เฮาเฮ็ดแล้วแล้วบ้านเฮาเฮ็ดแล้วแล้วมันเป็นจังซี่ดิ
พอมีไส้ลานแตกก็ให้ 530ก็จะเริ่ม
มัน3ชน3 ดิ0อยู่เทิงดิ
ตัด
จังซี่ดิ นี่เห็นบ่
30ในนั้นละ
นี่
โอ้30แน่นๆบ่พ่อ
นี่ตัว2992 นี่ตัว2 มันยั่งเล่นบ่นี่
ก็จะเริ่มกลับตัวได้อพี่น้องเด้อ 3003
ครับผมโอ
แต่เลข
นะครับเด้อ
้
ล่างมันดินี่
กลาง
ก็จะเริ่ม
สินะ
3003เข้ามาแล้ว3 งวดติดๆ
บ้านเฮาเฮ็ดมาเฮามาเฮ็ดสูตรนี่ประกอบบ้านนี่เห็นบ่นี่ตัวมันแน่ๆนี่
ครับผม
ล่าง
มันเลยเป็นศูนย์อยู่มันเลยเป็นศูนย์อยู่พี่
9229
ครับผม
สามอย่างนี้สี่อย่างนี้จังซี่นะ
อืม
นั่นล่ะก็จะว่าเป็นหาศูนย์มาได้ว่าเลขตัวมันขาดหาเด้
ครับผมโอ้ศูนย์นั้นขาดหา
ขาดหา
ครับพี่น้องพิจารณาวิเคราะห์ซอยกันเด้อพี่น้องที่ครับผมพอวิชัยแนะนำแนวทางเป็นแนวทางกันเด้อพี่น้องเด้อแนวทางเลข3 ตัว
มันเป็นไง แนวเลขเขาเฮ็ดคือว่านี่เนาะ งวด 14ก็เฮ็ด 14งวด 63 ก็ดีเด้
งวดนี้ มีลุ้นกันพี่น้องที่ครับผม ขอไว้เจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
งวดมันออกเก้ามันออกเก้า
ทีมงานรวยรายไปก่อนครับผม
มันออก93 ก็เฮ็ดอะไรเด้ก็บอกจำ ออก93ก็มาเฮ็ดได้ 0นี่เด้ 096นี่
เนาะ พ่อ พ่อเงยหน้าขึ้นนะรอแน่ใส่หมวกรอๆเท่ๆก็ได้โอ้ย
ว่าสิรอไปเลยผู้คนรอแตะกอนเนาะ
เดี๋ยว
ปล่อย3ตัวถึงว่านี่
เอาภาพรูปไหน
สิบ่ได้อยู่ทงบ่พ่อ
ก็อยู่ตรงนี้เก่าละ
คันเข้า3ตัว
ให้มาอยู่เฮียนมาอยู่ดิ
อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อเอา อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งทีมงานด้วยพี่น้องเด้อ
เอาว่าตามสูตรนี่ละเนี่ย
ปีใหม่นี่ขอให้รวยๆเฮงๆสุขๆมั่นๆ
อ่ะเอาอีกคลิปหนึ่งคลิปหนึ่ง
สู้ผู้สู้คนครับผม
กินไม่อีก
เอาคลิป เฮียงก่อนพ่อเตรียม